มันต้องมีวันหนึ่งที่เรา fail กับมันนี่คุณจัดการกับความที่งานที่มันไม่ประสมสมดั่งใจฝันเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะ
ทุกงานนะ
อืม อืม
มันไม่มีงานไหนเลยในชีวิตที่เคยทำมาที่มัน 100%อะมันมีแง่มุมให้เรา
อืม ครับ
fail ได้ตลอดแหละ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการ ตั้งแต่ตอนที่เรา create มันขึ้นมาตอนที่เราจัดการมัน
อืม
ตอนที่เรา deliver มันไปหาผู้คน
ครับ
มันมีระหว่างทางตลอดที่เรารู้สึกว่าเรา fail วิธีจัดการที่ชอนถามคือ น่าจะเป็นสิ่งที่เราคาดหวังไว้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบเนี้ย เรารู้จักตัวเองดีว่าเราอะ ลงแรงแบบ
อืม
เกิน100%แหละในการจะทำมัน
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ระหว่างทางที่ให้เราต้องเรียนรู้เพิ่ม
อืม
หรือว่าเราพลาดไปอยู่ดี
ครับ
ซึ่งเราก็สารภาพตรงๆว่าเราเป็นคน hurt หนักเหมือนกัน
อืมอืม
เพราะว่าเป็นคนอย่างนี้หนักไงนึกออกใช่ป่ะแบบใส่หนักก็จะเป็นแบบ
อืม อืม อืม
เฮ้ยแบบขนาดนี้แล้วปันยัง fail เรื่องนี้ทำไมปันถึงคิดเรื่องนี้ไม่ได้แบบทำไมปันถึงไม่ได้ป้องกันเรื่องนี้ก่อนทำไม plan B ปันไม่มีแบบนี้อะไรอย่างนั้นนะนึกออกป่ะ
อืมอืมอืมครับ
ผมก็จะคิดอะไรแบบเนี้ยอยู่ตลอด แต่ว่าพอโตขึ้นเรื่อยๆ มันเข้าใจไปว่าการไม่สำเร็จในบางส่วนที่เป็นส่วนเล็กๆ น้อยๆ ตรงนั้นน่ะ
อืม
คือส่วนหนึ่งของงานไปเลยอะ
อืม
เพราะ มันไม่มีวันที่มันจะ perfect 100%แน่ๆ มันมีแค่วันที่เราแบบ รู้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วทำดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วยังมีพื้นที่ให้เก่งขึ้นได้อีก แล้วมันเป็น motivation ให้เรายังอยากจัดงานครั้งต่อไป เพราะเราอยากโชว์ว่าเราเก่งขึ้นแล้วอะจากครั้งที่ผ่านมา
อืม
แล้วเราอยากทำให้มันดีขึ้น
อืม